พี่พานุมาตรคะในป่ามีบ้านหลังใหญ่เนี่ยคืออะไรเหรอคะ แล้วอย่างข้อหนึ่งอะค่ะป่าดิบเขามีลักษณะเป็นยังไงอะสัตว์ป่าในป่าดิบเขานี้มีอะไรบ้างคะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราพอจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยรักษาป่าต่างๆในประเทศของเราอะค่ะ คุณเคยสงสัยบ้างหรือไม่ว่าจริงๆแล้วในธรรมชาติไม่มีสิ่งไหนสามารถแยกจากกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมเพราะพวกเราต่างเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวป่าคือบ้านหลังใหญ่ที่ทุกสรรพสิ่งอาศัยอยู่รวมกันแต่จะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9มีคำตอบค่ะ
ช่วงการค้นพบ
พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดขึ้นมาหลายนิยาม ในอดีตก็จะหมายถึงแค่พืชบก แต่ในปัจจุบัน พืชจะรวมถึงสาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีเขียว และพืชบก โดยมีหลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ของพืชกลุ่มสาหร่ายสีเขียว พืชชนิดนี้มีมาตั้งแต่ยุคพรีแคมเบรียนแล้ว ซึ่งก็มีอายุไม่ต่ำกว่า 1,400 ล้านปี นับจากนั้นเป็นต้นมาสิ่งมีชีวิตจำพวกพืชก็กลายเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนสร้างคุณประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตหลายชนิดโดยเฉพาะกับมนุษย์ค่ะ ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าพืชคือผู้ผลิตที่มีแต่ให้ไม่ว่าจะให้ต่อระบบนิเวศให้กับคนและก็ให้กับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้างลิงเก้งกวางหรือจุลินทรีย์แต่เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นวันนี้พี่พานุมาตรจะมาอธิบายให้เราฟังค่ะพี่พานุมาตรคะในป่ามีบ้านหลังใหญ่เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ในป่าคือบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมครับคือจริงๆก่อนที่เราจะรู้ว่า บ้านหลังใหญ่นี่คืออะไรหรือในป่านี่คืออะไรเราอาจจะต้องมาทำความ รู้จักกับ
ค่ะ
ประเทศไทยทั้งหมดก่อนนะครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ย
อืม
มันมีสภาพทางนิเวศเป็นยังไงก่อนที่จะลงไปสู่ว่า เป็นบ้านหลังใหญ่ยังไงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็โดยภาพรวมก็จะกล่าวถึง สภาพทาง นิเวศวิทยาที่มีสภาพทาง พื้นที่ที่หลากหลายนะครับตั้งแต่เหนือถ้าเราดู
ค่ะ
เหนือจรดใต้แล้วลงไปในทะเลก็จะมีความแตกต่างกันไปนั่นเกิดจาก สิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชหรือแม้สัตว์ต่างๆที่อยู่ข้างในสภาพนิเวศเหล่านี้ซึ่ง ต่างก็ทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่แล้วก็ประกอบกันจนให้เกิดความโดดเด่นทางนิเวศขึ้นมาที่แตกต่างไปจากแต่ละถิ่นนะครับที่ทำให้เราจึงเรียกไอ้สิ่งเหล่านี้ว่าเป็นภูมินิเวศนะครับที่เกิดในประเทศไทยซึ่งในบ้านเราเนี่ยมันก็ถ้าดูโดยปัจจัยก็จะมีอยู่3กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่อยู่บนบกนะครับก็คือภูมินิเวศบนบกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่อยู่ในน้ำก็จะมีน้ำจืดกับกลุ่มน้ำเค็มซึ่งเป็นน้ำทะเล ก็จะเป็นภูมินิเวศน้ำจืดแล้วก็ภูมินิเวศทางทะเลนะครับซึ่งในบนบกเนี่ยก็จะแบ่งแยกย่อยลงไปได้อีกประมาณนะครับ15 เขตอันเกิดใช่ครับ
15 เขต อันนี้คือที่ประเทศไทยของเราที่บ้านเราเลยใช่ไหมคะ
ที่ประเทศไทยเรามี ที่ประเทศไทยเรามีครับซึ่งชื่ออย่างเช่น เทือกเขาหลวงพระบางเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วก็คือสภาพบ้านเราก็มีแล้วก็มันยาวไปจนถึงหลวงพระบางของ
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋ออย่างเช่นป่าชายเลนอินโดจีนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับก็คือเป็นชายเลนแถบ ฝั่งอินโดจีนเนี่ยครับ
อืม แล้วอย่างนี้อะค่ะแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่มีภูเขาที่ราบหรือที่ราบลุ่มอะไรเงี้ยครับความสูงต่ำแล้วก็ด้วยปัจจัยความชื้น
ค่ะ
อุณหภูมิ น้ำฝน
อืม
ปัจจัยดิน หินแร่อะไรเงี้ยครับมันทำให้สภาพปัจจัยเหล่านี้มันทำให้เกิด
ค่ะ
สภาพนิเวศที่แตกต่างกันแล้วก็ภายในสภาพนิเวศต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยลงไปอีกเป็นป่าแบบต่างๆซึ่งที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น เราเจอป่า เต็งรังอะไรเงี้ยป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดิบเขาอะไรเงี้ยครับซึ่งนั่นคือสภาพที่เกิดขึ้นภายใน
ค่ะ
ภูมินิเวศอีกทีหนึ่งครับที่เราเจอครับ
แล้วในแผนที่ประเทศไทยเนี้ยค่ะที่มีตัวเลขเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยตัวเลขบอกอะไรกับเราเหรอคะ
ไอแผนที่นี้นะครับคือจริงๆแล้วต้องการจะแสดงให้เห็นถึง
ค่ะ
สภาพภูมินิเวศต่างๆในประเทศไทยนะครับแต่ทีนี้เราใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวเลขเพื่อที่ไม่ให้ว่าถ้าเราใส่ตัวอักษรไปเยอะ มันจะบดบังสภาพ
อืม
ทำให้เราดูไม่ชัดเจนนะครับเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแต่ละ ตัวเลขเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับทางด้านหลังนี้ครับภูมินิเวศแบบไหนอย่างเช่น
อืม
12 นะครับแบบ12 ก็คือป่าชายเลนฝั่งพม่านะครับมันก็กินเป็นสภาพภูมินิเวศของป่าชายเลนฝั่งพม่ายาว
ค่ะ
ลงมาเนี่ยครับ ไม่ทราบว่าน้องเฟิร์นบ้านอยู่จังหวัดอะไรครับ
ภูเก็ตค่ะ
อยู่ภูเก็ตถ้าภูเก็ตพอดีเลยนะครับภูเก็ตก็น่าจะอยู่ ในโซนภูมินิเวศของป่าชายเลนฝั่งพม่าซึ่งก็น่าจะอยู่โซนนี้นะครับ
อ๋อค่ะแล้วพี่พานุมาตรบ้านอยู่ไหนคะ
อยู่กระบี่ครับอยู่ใกล้ๆกันเองครับ
ฮะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ
อยู่ในเขตภูมินิเวศเดียวกันนะครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ภาคเหนือเขามีสภาพภูมินิเวศเป็นยังไงอะคะ
อย่างภาคเหนือก็จะเห็นว่ามันก็มีความแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นหมายเลขหนึ่งซึ่งพื้นที่กว้างใหญ่มากนั่นคือเป็นกลุ่มของป่าดิบเขานะครับ
ค่ะ
เช่นหมายเลข8ที่เป็นทางอีสานนะครับซึ่งหลักๆมันก็จะเป็นป่าแล้ง ป่าผลัดใบแถบที่ราบสูงโคราชตอนเหนือนั่นก็คือเป็นที่ราบนะครับสภาพพื้นที่โซนนี้มันเป็นที่ราบ
ค่ะ
แล้วก็พันธุ์พืชก็คือเป็นกลุ่มพืชที่มันผลัดใบ ในฤดูแล้ง
แล้วอย่างข้อหนึ่งอะค่ะป่าดิบเขามีลักษณะเป็นยังไงอะคะ
อ๋อสภาพป่าดิบเขาครับก่อนอื่นก็เกริ่นก่อนว่าป่าดิบก็คือเป็นป่าที่มีความเขียวตลอดปีแต่นี้ถ้าน้องเฟิร์นอยากจะทราบในรายละเอียดเดี๋ยวเราลองไปด้านนู้นกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงวิทย์ชวนคิด
ประเทศไทยตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ 5 ถึง 21 องศาเหนือ และลองจิจูดที่ 97 ถึง 106 องศาตะวันออก มีเนื้อที่ประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตร สำหรับประเทศไทยมีป่าอยู่สองประเภทใหญ่ๆ คือ ป่าไม่ผลัดใบ และป่าผลัดใบ ป่านับเป็นพันธมิตรทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในการต่อสู้กับสภาพอากาศที่แปรปรวน หากเปรียบว่าโลกเหมือนร่างกายของเรา ป่าจึงสำคัญต่อสุขภาพโลก เพราะจะช่วยดูดซับมลพิษ เช่น ก๊าซเรือนกระจกที่เป็นปัญหาใหญ่และส่งผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ป่ายังเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือ มีการทำนายว่าเราจะสูญเสียสิงสาราสัตว์เหล่านี้มากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก ซึ่งมีการประเมินความหลากหลายทางชีวภาพในป่า ได้ชี้ให้เห็นว่าการสูญเสียถิ่นที่อยู่และความเสื่อมโทรม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วต้นตอมาจากการกระทำของมนุษย์คิดเป็น 60% ของภัยคุกคามที่มีต่อป่าและสัตว์ป่า ถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีอาหาร เพราะป่าเป็นต้นน้ำ ต้นกำเนิดความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหารและทรัพยากรอื่นๆ เราควรเรียนรู้และเข้าใจป่าค่ะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือที่ไหนเหรอคะ
อันนี้เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายมาจากดอยอินทนนท์นะครับคือถ้าน้องเฟิร์นสังเกตจะเห็นว่าตามต้นไม้มันจะมีพวก
อ๋อค่ะ
เขียวๆพวกมอสพวกเฟิร์นพวกไลเคนขึ้นเต็มเลย
อื
นั่นคือด้วยสภาพของป่า
ม
ดิบเขามันจะมีความชื้นสูงนะครับ
ค่ะ
อย่างช่วงหนาวๆเนี่ยก็จะเห็นข่าวใช่ไหมครับว่านักท่องเที่ยวไปแล้วก็ดูหมอกดูอะไรซึ่งความชื้นก็จะมาจากพวกหมอกพวกอะไรเหล่านี้ครับทีนี้ไอ้ป่าดิบชื้นเนี่ยบางครั้งเขาก็จะเรียกว่า
อื ม
cloud forest นั่นก็คือป่าเมฆด้วยเหตุที่ว่ามันมีเมฆปกคลุมื
ค่ะ อ ม
ทำให้ความชื้นมันเยอะพอความชื้นมันเยอะเนี่ยตามต้นไม้มันก็ทำให้พืชเหล่านี้ครับมันขึ้นอยู่ได้นะครับด้วยปัจจัยที่ว่าป่าดิบเขาเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่สูงใช่ไหมครับอากาศก็ค่อนข้างเย็น
อืม
แล้วก็ไอ้กลุ่มพวกสัตว์ พวกพืชเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็ค่อนข้างจะจำเพาะอยู่กับถิ่นนะครับก็คือพืชก็ชอบขึ้นในที่อากาศเย็นๆความชื้นสูงๆ
ค่ะ
แล้วก็พวกสัตว์ก็ชอบอากาศเย็นๆเนี่ยครับ
สัตว์ป่าในป่าดิบเขาอย่างนี้มีอะไรบ้างคะ
ที่เด่นๆป่าดิบเขาเหรอครับค่อนข้างจำเพาะก็จะเป็นพวกกลุ่มนก อย่างพวกอย่างชนิดนี้ไอ้นกกินปลีหางยาวคอดำเนี่ยซึ่งมันก็จะอยู่ในที่ที่สูงนะครับในป่าดิบเขาถ้า เราไปเที่ยวดอยอินทนนท์ก็อาจจะเจอไอ้เนี่ยครับ
ค่ะ แสดงว่านกชนิดนี้ก็คือเจอได้แค่ในป่าชนิดนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ เจอได้เฉพาะที่เป็นป่าดิบเขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
รู้จักดอกกุหลาบพันปีใช่ไหมครับก็คือพวกโรโดเดนดรอนซึ่งในพวกนี้เป็นพืชที่ชอบ อากาศเย็นอยู่แล้วซึ่งมันก็จะอยู่ตาม ภูเขาเนี่ยครับถ้าอย่างไป
ค่ะ
ดอยอินทนนท์ก็จะเจอเหมือนกันนะครับไอ้กุหลาบแดงนะครับที่ดอยอินทนนท์อย่างพืชมันก็มีความสัมพันธ์กับพวกสัตว์ที่ช่วยในการผสมเกสรอย่างพวกนกเนี่ยมันก็มีส่วนในการทำให้เกิดการผสมเกสรของมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนกก็ได้ประโยชน์ก็คือได้อาหารไป พืชก็ได้รับการผสมเกสรแล้วก็เกิดเมล็ดแล้วก็ขยายแพร่ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
พอพูดถึงสัตว์มันก็จะมีกลุ่ม เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มันค่อนข้างจะเป็นชนิดที่หายากซึ่งก็อยู่ใน
ค่ะ
ตามภูเขาและที่สูงชันแล้วก็ตามไต่ตามผาซึ่งก็คือ เนี่ยครับกวางผานะครับ
อืมค่ะ ค่ะพูดถึงป่าดิบชื้นแล้วเนี่ยในป่าดิบชื้นมีองค์ประกอบเป็นอะไรบ้างอะคะ
ป่าดิบชื้นใช่ไหมครับคือป่าดิบชื้นเนี่ยหลักๆเนี่ย เราจะเจอทางใต้ของประเทศไทย้นะครับ
ทางใต อืม
ทางตั้งแต่ ระนองชุมพรลงไปจนถึงนราธิวาสยะลานะครับ
ค่ะ อื ม
ด้วยสภาพของพื้นที่ ที่มีความชื้นปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
พันธุ์พืชในป่าดิบชื้น ก็จะเป็นพืชที่มันไม่ผลัดใบนะครับซึ่งโครงสร้างหลักๆนะครับไม้ในระดับโครงสร้างของป่าดิบชื้นก็จะเป็นไม้ในกลุ่มไม้ยาง
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นยางยูง ถ้าลงไปทางใต้สุดแถบนราธิวาส
ค่ะ
ก็จะเจอพวกไม้สยา
ไม้สยา
ครับเนี่ยถ้าน้องเฟิร์นดูเนี่ยครับจะเห็นว่ากลุ่มยอดที่เป็นคล้ายๆสีขาวเนี่ยครับก็คือเป็นกลุ่มสยาที่
อื ม ก็คือเป็นไม้เฉพาะในป่าดิบชื้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างสยาเนี่ยเราจะพบเฉพาะป่าดิบทีนี้ป่าดิบชื้นของ เมืองไทยเราเนี่ยมันก็จะมี2แบบนะครับก็คือดิบชื้นที่เราเจอทั่วไป
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่แถบจังหวัดตรังกระบี่ระนองพังงาเนี่ยเป็นดิบชื้นทั่วไปกับทางนราธิวาสเป็นดิบชื้นที่เขาเรียกเป็นแบบมาลายันไทย นั่นก็คือมันจะมีไม้ ที่มีความคล้ายคลึงกับโซนมาเลเซียถ้าน้องเฟิร์นลองถ้ามีโอกาสลองลงไปเที่ยวที่
ค่ะ
ป่าฮาลาบาลานะครับซึ่งเป็นป่าดิบชื้นที่ถือว่าสมบูรณ์ มาก
ค่ะ
คือไม่แพ้ป่าอเมซอนของ บราซิลอเมริกาใต้เลยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็
อืม
จะมีสัตว์หลากหลายมาก
ค่ะ
ก็คือด้วยเหตุที่ว่าป่าดิบชื้นเนี่ยมันเรือนยอดมันทึบเรือนยอดมันสูงเพราะฉะนั้นสัตว์เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ระดับพื้นดินไปจนถึงระดับเรือนยอดกลุ่มหากินเรือนยอด
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระรอกแล้วก็นกแล้วที่สำคัญในป่าดิบชื้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่ม ที่เป็นพวกนก เงือก
นกเงือก
น้องเฟิร์นรู้จักนกเงือกครับคือนกเงือกเนี่ยมันทำรังอยู่ในโพรงของต้นไม้ใช่ไหมทำรังในโพรงแล้วมันก็หาอาหารก็คือพวกผลไม้
รู้จักค่ะ ค่ะ
ป่าที่อยู่ในระดับเรือนยอดในระดับเรือนยอดมันก็จะมีกลุ่มพวกสัตว์พวกลิงพวกค่างนะครับ
ค่ะ
พวกลิงพวกค่างพวกชะนีเนี่ยเยอะมากอย่างถ้าป่าที่ขอยกที่ฮาลาบาลานะครับมันก็จะมีสัตว์
ค่ะ
ที่เราเจอได้ไม่บ่อยอย่างชะนีดำใหญ่
ชะนีดำใหญ่
ซึ่งเป็นชะนีที่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ทางมาเลเซียแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
ด้วยเหตุที่ว่า ประเทศเพื่อนบ้านเราอ่ะทำสวนปาล์มซะเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีพื้นที่ให้มันอยู่แล้วมันก็เลยื
อ ม
เหลือยังหลงเหลืออยู่ในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสต้องลองไปดูนะครับ แล้วก็ ส่วนในระดับพื้นดินมันก็จะมี สัตว์อย่างเช่นพวกสมเสร็จ
สมเสร็จ
เนี่ยเจอบ่อยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงป่าดิบชื้นเราก็ถ้าลงไปแถบ พัทลุงแถบสตูลแถบตรังเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งโซนนั้นก็เป็นป่าดิบชื้นเหมือนกันแล้วก็จะมีกลุ่ม คน
ค่ะ
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าที่ใช้ประโยชน์จากป่าก็คือ
อืม
ถ้าเรารู้จักก็คือมานินะครับชาวมานิ
ก็คือว่าเขาอยู่ในป่าใช้ชีวิตอยู่ในป่ามีบ้านในป่าเลยใช่ไหมคะ
ใช้ชีวิตในป่า ก็คือบ้านของเขาก็เป็นแบบชั่วคราวครับใช้ใบพืชใช้อะไรมาคลุมอยู่ชั่วคราวไม่ได้สร้างบ้านถาวรแบบเราอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับอันนี้เราก็มาถึงป่าผสมผลัดใบ ซึ่งป่าผสมผลัดใบนี้
ค่ะ
บางครั้งเราก็เรียกว่าป่าเบญจพรรณ นะครับด้วยเหตุที่ว่าป่าผสมผลัดใบหรือป่าเบญจพรรณเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้ที่มีค่า ที่เราใช้นำมาใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจนะครับได้แก่พวกไม้สักไม้แดงไม้พยุง
อื ม
เนี่ยครับโครงสร้างของป่าเบญจพรรณหรือป่าผสมผลัดใบเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยไม้ที่เป็นไม้ที่ผลัดใบ
ค่ะ
พอถึงฤดูเข้าสู่ฤดูแล้งมันก็จะทิ้งใบนะครับทิ้งใบแล้วก็ป่าก็
อื ม
จะแล้งแล้วก็สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของ ไฟป่านะครับ
ไฟป่า
ใช่ครับมันก็จะเกิดไฟป่าในป่าผสมผลัดใบเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเพราะว่า มันนอกจากจะมีพวกพันธุ์พืชแล้วยังมีพันธุ์สัตว์ที่สำคัญอยู่หลายชนิดอย่างพวกกระทิงพวกงัวแดงอย่างป่าตะวันตกเนี่ยเขาก็ติดตามเสือโคร่ง คืออย่างเสือโคร่งเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญในระบบนิเวศนะครับคือจริงอยู่ว่ามันเป็นผู้ล่า
ค่ะ
มันเป็นผู้ล่าก็ดูมันอาจจะน่าจะโหดร้ายแต่จริงๆมันช่วยควบคุมประชากรของสัตว์พวกกระทิงพวกงัวแดงเหล่านี้สัตว์ต่างๆเนี่ยที่มันจะถูกล่าได้เนี่ยมันต้องเป็นสัตว์ที่หนึ่งมีสภาพไม่แข็งแรง
ค่ะ
หรือแก่เกินไป
ค่ะ
หรือบางทีเป็นลูกเล็กเกินไปที่มันยังไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยซึ่งสัตว์เหล่านี้
ค่ะ
จะถูกควบคุมไม่ให้ประชากรมันโอเวอร์เกินไป
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเสือโคร่งก็คือจะมาทำหน้าที่ควบคุม ไม่ให้เกิดความสมดุลในป่าเหล่านี้ครับถ้าผ่านทางนี้จะเห็นว่าในการศึกษา
มีกล้อง
วิจัยเขาก็จะมีการ ใช้กล้องเนี่ยครับ
ค่ะ
ในการสำรวจศึกษาสัตว์ประชากรของพวกสัตว์ป่าเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ครับพวก ไม่ว่าจะเป็นช้างเสือโคร่ง หรือ กวางเก้งกวางเนี่ยครับก็คือ เขาก็จะเอากล้องนะครับ ไปผูกวางไว้แล้วก็เวลาสัตว์เดินผ่าน เนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะมันมีสัตว์อะไรแล้วก็
อื
มีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยครับ
ม ค่ะ
นะครับทีนี้ส่วนไอ้ตัวนี้จริงมันถ่ายรูปได้จริงนะครับน้องเฟิร์นเพราะเดี๋ยว <laughs> น้องเฟิร์นมายืนตรงนี้เดี๋ยวจะมีรูปปรากฏ อาจจะเห็น
เหรอคะ
นะครับ ครับผมครับ
นี่ไงคะกล้องที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะคะแล้วกล้องก็ได้จับภาพเฟิร์นกับพี่วิทยากรเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โห มีหลายภาพมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกได้ด้วยนะคะว่าจะดูภาพไหน
ครับอันนี้คือ ให้เห็นสัตว์นะครับอย่างนี้ก็คือควายป่าที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับแล้วก็
ค่ะ อื ม
อีกชนิดหนึ่งก็คือเสือดาวนะครับ
ค่ะ
ที่เจอบ่อยในป่าผสมผลัดใบนะครับ คืออย่างเสือดาวเนี่ยเสือดาวกับเสือดำเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นชนิดเดียวกัน
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่ามันที่มันต่างกันเพราะว่าเขามันเกิดจากไอ้เม็ดสี
อืม
ที่ปรากฏออกมานะครับ
ค่ะ
มันทำให้เกิดเห็นแตกต่างที่เป็นลายสีแบบนี้กับที่เป็นสีดำนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตดีๆไอ้ตัวที่เป็นสีดำมันก็มีลายแบบนี้เหมือนกันครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
พอเราเสร็จจากป่าผสมผลัดใบเดี๋ยวเราลองไปดูป่าชายเลนกันนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ อ๋อนี่ก็คือป่าชายเลนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือ อย่างป่าชายเลนเนี่ยด้วยเหตุที่ว่ามันขึ้นอยู่ตามชายฝั่ง ที่ดินเป็นโคลนครับดินเป็นโคลนเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มพันธุ์พืชต่างๆก็จะต้องปรับตัวให้ขึ้นในสภาพมีน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็มีดินที่มันไม่แข็งเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าป่าชายเลนเนี่ยพันไม้ก็จะมีราก
ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยพยุงให้ลำต้นอยู่ได้
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นโกงกางเนี่ยก็จะมีรากค้ำในป่าชายเลนเนี่ยถือว่ามีความเป็น ระบบนิเวศที่มีความสำคัญมากเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากมันจะช่วยกันลมช่วยอะไรแล้วยังเป็นแหล่งที่ถือว่าเป็นต้นตอของครัวโลกก็คือมันเป็นแหล่งอนุบาลของพวกตัวอ่อนสัตว์น้ำต่างๆซึ่งสัตว์น้ำเหืล่านี้ก่อนที่มัน
อ ม
จะโตมาเป็นอาหารเราเนี่ยมันก็ต้องพึ่งป่าชายเลนเนี่ยครับเป็น
ค่ะ
ที่สำคัญ เราจะเห็นว่าไอ้ในป่าชายเลนเนี่ยมันก็จะมี สัตว์ที่เป็นตัวเด่นๆนะครับของป่าชายเลนที่เราเจอบ่อยๆก็อย่างเช่น
ปลาตีน
ปลาจีน ปูก้ามดาบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
น้องเฟิร์นชอบกิน ส้มตำไหมครับชอบทานส้มตำไหมครับส้มตำปู
ชอบค่ะชอบมาก ค่ะ
ส้มตำปูก็คือไอ้ปูเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เอา ปูดองที่จะมาทำส้มตำก็คือเป็นปูที่มาจากป่าชายเลนนี่แหละครับเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ ปูเนี้ยมันเริ่มลดจำนวนลงไปมาก
เพราะว่าคนกินส้มตำเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ไอ้ปูดองที่เรากินเนี่ยอาจจะบางที่ก็อาจจะใช้เป็นปูนา หรือถ้ายังจะเป็นปูไอ้ปูแบบเดิมเนี่ยมันก็เป็นปูที่เราต้องเอาเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราพอจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยรักษาป่าต่างๆในประเทศของเราอะค่ะ
คือหลักๆเลยก็คือหนึ่งเราต้องไม่ไปบุกรุกทำลายแผ้วถางตัดต้นไม้
ค่ะ
ครับกว่าต้นไม้แต่ละต้น
จะโต
จะโตขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ได้ว่าแค่วันสองวันนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งด้วยเหตุที่ว่าในป่ามันก็มีสิ่งสารสัตว์ต่างๆนะครับถ้าเราไม่ บริโภคพวก อาหารที่มาจาก พวกสัตว์ป่าเหล่านี้ มันก็จะช่วยเพราะว่าสัตว์ป่าเหล่านี้ นอกจากมันจะอาศัยอยู่ในป่าแล้วมันก็ยังช่วยในการฟื้นฟูป่าได้นะครับ
ค่ะ
ช่วยกระจายเมล็ดช่วยอะไรทำให้ป่าเกิดความสมบูรณ์นะครับ
อื ม พี่พานุมาตรคะคำว่าในป่ามีบ้านหลังใหญ่เนี่ยมันหมายถึงอะไรคะ
คือเรามองแบบเป็นรวมๆนะครับก็คือ ในป่าแห่งหนึ่งคือในป่าแต่ละแห่งเนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์ตัวเล็กๆเห็ดลามดแมลงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆนะครับ
ค่ะ
และในนั้นก็อาจจะมีมนุษย์เราอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับเรามองป่าทั้งป่าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบ้านหนึ่งหลัง ซึ่งอย่างที่บอกในนั้นก็จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่กันมากมายแล้วแต่แต่ละตัวต่างก็ทำหน้าที่แล้วก็มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันทำให้ไอ้ป่าเหล่านี้มันดำรงอยู่โดยได้
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่พานุมาตรมากเลยที่ให้ความรู้กับเฟิร์นขอบคุณค่ะ
ครับ
ยิ่งนับวันทรัพยากรธรรมชาติก็ร่อยหรอลงไปทุกที บ้านหลังใหญ่ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่รวมกันในป่าก็ลดลงตามไปด้วย ก็คงจะมีมนุษย์อย่างเรานี่แหละค่ะที่จะสามารถช่วยกันรักษาและดูแลป่าให้อยู่กับเราให้ได้ยาวนานที่สุด วันนี้รายการหนึ่งวิชิตใกล้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ